It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ เป็นวันเกิดของไอดอลสาวสุดแสนสวยคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองติดตามเขามานานมากๆแล้วนะครับ นั่นก็คือบีม VINI นั่นเองนะครับ หรือว่าบีมอดีตวง FEVER นั่นเองนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ ผมเองก็ชอบฟังเพลงวง VINI มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคงได้ปล่อยเพลงใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอนครับ ผมก็จะติดตามวง VINI ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะฟังเพลงเก่าๆในวง FEVER ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงวงนี้จะยุติไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ผมก็ชอบเพลงในวง FEVER มากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดบีม VINI เนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆในวง VINI เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงเก่าๆในวง FEVER กันด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลครับคุณบีมสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้คุณฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to บีม VINI Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณบีมครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับวง VINI เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ คือแบบได้เจอหน้าสาวๆในวง VINI เนี่ยผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ คือแบบได้มีการพูดคุยกันแน่นอนครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอกับสาวๆวง VINI ตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นตอนแต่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  จนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ที่น่าเจอเหล่าสาวๆวง VINI ตัวจริงๆนะครับผมก็คงแบบพูดไม่ค่อยออกเลยนะครับ ที่จะเจอตัวจริงๆนะครับ ก็ผมก็คงประมาณนั้นนะครับ ที่จะเจอพวกเขานะครับหวังว่าผมกับวง VINI เนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้แน่นอนครับหลังจากผมจบไปตั้งหาก่อนนะครับเหล่าสาวๆวง VINI ครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
What the
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณบีมครับ ขอให้มีความสุขในวันเกิดปีนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามของงานต่างๆของวง VINI เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงวง VINI กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงเก่าๆในวง FEVER กันด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณบีมครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.